นายกรัฐมนตรีเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการอำนวยการจัดงานเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในโอกาสฉลองพระชนมายุห้ารอบ สอง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด วันนี้เวลา สิบหกนาฬิกา ณ ตึกสันติไมตรีหลังในทำเนียบรัฐบาล พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการอำนวยการจัดงานเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในโอกาสฉลองพระชนมายุห้ารอบ สอง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครั้งที่ หนึ่ง ทับ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยมีระเบียบวาระการประชุมเรื่องต่างๆ อาทิ เรื่องเพื่อทราบหมายกำหนดการพระราชพิธีฉลองพระชนมายุห้ารอบ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งจะจัดงานพระราชพิธีในวันพฤหัสบดีที่ สอง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ณ พระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัย ในพระบรมมหาราชวัง การจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศล ระหว่างวันที่ สามสิบ มีนาคม ถึง สาม เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ บริเวณท้องสนามหลวง อาทิ ในวันพฤหัสบดีที่ สอง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา เจ็ดนาฬิกา จะเรียนเชิญนายกรัฐมนตรีไปเป็นประธานในพิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด รูป และในเวลา สิบเก้านาฬิกาสิบเก้านาทีไปเป็นประธานในพิธีจุดเทียนถวายพระพร ทั้งนี้ที่ประชุมได้มอบหมายให้กระทรวงมหาดไทยแจ้งทุกจังหวัดดำเนินการโดยพร้อมเพรียงกันทั่วประเทศสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีจะจัดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติพระผู้สร้างรอยยิ้มระหว่างวันที่ หนึ่งถึงแปด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ ศูนย์การค้าสยามพารากอน เขตปทุมวัน กรุงเทพมหานคร ที่ประชุมได้พิจารณาและมีมติเห็นชอบกลั่นกรองโครงการและกิจกรรมงานเฉลิมพระเกียรติโดยมีโครงการและกิจกรรมที่ได้รับอนุมัติให้ดำเนินการแล้วในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จำนวน สี่สิบเจ็ด โครงการกิจกรรม เพราะมีโครงการและกิจกรรมที่ผ่านการพิจารณาเห็นชอบตามหลักเกณฑ์ซึ่งจะดำเนินการต่อไปอีก สามร้อยสี่สิบเจ็ด โครงการกิจกรรม นอกจากนี้ยังมีโครงการและกิจกรรมที่อยู่ระหว่างการพิจารณาให้ความเห็นชอบจำนวน สี่ร้อยหกสิบแปด โครงการกิจกรรม